ไปหยังเขาเฮาอยู่ไกล
สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินอาหารบ้านบ้านแซ่บแซ่บนะครับ คิดอยากพี่น้องกลับมาบ้านก็เลย เอ่อ กินซุปหน่อไม้ส้มนะครับ พี่น้องนะครับแซ่บแซ่บนะครับ รอบนั้นกินซุปหน่อไม้ เอ่อ หน่อไม้สดเนาะ เออ แล้วก็รอบนี้กินซุปหน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บผักเราก็มีคือเก่าครับ บักแคนครับพี่น้อง มะแขว่น มะแขว่น <laughs> ยอดกฐินครับ นี่เลยโตเข้ากันนะครับกับ เอ่อ ซุปหน่อไม้ส้มเลยล่ะนะครับ ยอดกฐินงามงามแล้วก็ลวกผักใส่ขมขมนะครับ ผักไส่ผักไห่บ้านเรานี่ล่ะ มา บาดทีนี้มาแซ่บมานัวนำกันครับ อืม แซ่บแซ่บครับ ซิมแล้ว อืม เบิ่ง ยอด ยอดผักเกษตร บ้านผมก็เอิ้นยอดกฐิน เอิ้นยอดผักเกษตร แต่มันก็คือยอดกฐินแหละครับ หั้งเอิ้นผักเกษตรซื่อซื่อ อืม ขมอำลำดี บักแคนครับ อืม หอม แซ่บ อืม เข้ากันดีครับ ช่วงนี้ ฝนตกพี่น้อง ยอดผักเลยงาม อืม หอมดีเลยครับ บักแคนนี่ ออนซอน ยอดกฐินครับ งามคักงามแหน่ อืม เสียงนกเสียง แมงฮ้อง บรรยากาศดีคัก หอมบักแคน อืม มื้อนั้นกินซุปหน่อไม้ก็แซ่บแรง อืม อืม ลืม ลืมเอาสะตอมาตั่วล่ะ ลืมเอาสะตอมากินนำครับ อืม ซุปแบบเนี้ย โดนโดน ได้กิน จั่งแม่นมันแซ่บคักพี่น้อง อีหลีครับ แฮ่งได้ผักที่มันเข้ากัน สุดยอด ใส่ใบขิงนะครับ หอม หรือว่าหอมเปรย์ก็ได้ อืม จั่งแม่นคัก อืม มื้อนี้อากาศดีครับ คัก พี่น้องเอ้ย ปิดท้าย บักแขว่น ห้าเม็ด ห้าใน สุดยอด เมนูเนี่ย ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ